มาค่ะ ยำทะเล หมูกระทะนะคะ นี่หมูสามชั้น หมักพริกไทยดำ นี่นะคะ นี่กระทะเราร้อนแล้วนะคะ น้ำจิ้ม มีน้ำซุป น้ำซุปดำ น้ำดำนะคะ น้ำชาบู คือบอกเลย อร่อยมาก กินกันกี่คน บอกเลยว่าสองคนนะคะ <laughs> นี่ดูหมู กุ้ง นี่เกรหมูสามชั้นกับกระทะที่ไหม้ <laughs> ไม่มีคำว่าลดหุ่นนะคะ Oh my god ดูควันนะคะ Oh my god ตอนนี้ก็คือ น่าจะได้ที่แล้วนะคะ สองคนนะคะ แข่นแข่นด้วยค่ะ กินสองคนแข่นแข่นนะคะ แมนแข่นแข่นเลย แบบ พอย่างมาแล้วมันก็เหมือนไอ้เกาหลีเลยเนาะเนี่ยเนาะที่หมูสามชั้นเกาหลีอะเนาะเนี่ย